สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีมื้อวันที่ 1 มิถุนายนเนาะครับเนาะ มื้อโชคมื้อหมานนะครับเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะตลาดวันเสาร์ จรัญซอย 3 บ่เว้าหลายครับ ไปกันเลย มาฮอดแล้วครับ จรัญ 3 ครับผม จรัญซอย 3 ไปกันเลย เป็นซอยน้อยๆ ครับ แต่รถหลาย ร้านค้าหลาย ของกินหลายครับ โดยเฉพาะมื้อวันเสาร์เนาะ มื้อนี้ก็สิคึกคื้นเนาะ ตรงกับวันที่ 1 มิถุนายน ถึงเป้าหมายแล้ว มาถึงแล้วครับ แป๊บ ปิ้งกบ ตลาดอาหารอีสานวันเสาร์ เบิ่งแนวใดครับ แกงเห็ดเผาะ ไปกันเลย ตลาดเช้าวันเสาร์ซอย 3 ครับผม จะมาซื้อข้าวจี่ บ่สุกจ้อยบัด สองอันก็เอา ขายจักบาท เออ คันถา
ว่างหันหลายก็เป็นเอาไปว่างหัน
เห็นอยู่ <laughs> ไปตลาดนั่นอยู่ จักบาทนะ สองอัน
เอา 10 บาทก็
ครับ ซื้อแกงเห็ด เป็นไงพี่น้อง อาหารทะเล กุ้งสดๆ เป็นซอยน้อยๆ ครับ แต่คนหลายครับ ร้านค้าจากปากซอยฮอดท้ายซอย อันนี้ก็คือตลาดอาหารอีสาน อาหารตามฤดูกาล ยังไงคึกคัก เบิ่งแนวใดครับ แกงเห็ดเผาะ ลิ้นจี่อีสาน บักเมียว